ครับสวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube
ไปไว้ไปไทยมันต้องเบ็ดเลย
อ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พี่อึกภาพมวลนั่นเด้อ อาที่บัดนี้เขาเมืองแห่แล้วเขามาเมืองเบ็ดครับพี่น้อง ปลาก็ดีคำคำหมดแล้วครับ คำคำเพิ่นว่าพญาร้อยว่าปลาที่เขาครับ เขามาเมืองไอ้ มาเมืองเซียนเบ็ดครับ มาเมืองเซียนเบ็ดครับมาเมืองเซียนเบ็ดครับ จะคำคำจังน้อยก็ที่มี สำคัญเลยครับจะจิตตึกแหครับจนเขามาเมืองกันเพิ่นซุกเบ็ดกันครับช่วงนี้ มาเมืองมาเมืองเพิ่น มาเมืองเซียนเบ็ดกันครับ เซียนเบ็ดทำเมืองเซียนเบ็ด สวัสดีครับโค้ชคุณเป็นไงนี่คุณใส่เหยื่ออะไร เขาคือเป็นยังไง เนี่ย
สูตรเด็ด
สูตรเด็ดเลย สูตรสูตรเหยื่อนี่นะครับ แกว่าต้องไป ผสมเหยื่อต้องไปซ่อนอยู่ไม่ให้คนเห็นนะครับเหยื่อสูตรเด็ดเลยครับสูตรนี้ครับ สูตรเด็ดครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ มานี่นะครับมาหากินข้าวปลาครับ มาล่อ ล่อลุ่นเมืองเบ็ดครับนี่ครับแต่เสี้ยนเบ็ดครับนี่มาเมืองครับนี่ เสี้ยนเบ็ด เมืองเสี้ยนเบ็ดครับพี่น้อง นั่น
ดูดูดูเดี๋ยวรอดู
ดูครับพี่น้องครับเมืองครับ เสี้ยนเบ็ดครับ
ยูทูบเบอร์มา
อืม ว่าไงโค้ชคุณ
สบาย
ยูยูทูบเบอร์มาคุณไม่เอาปลาขึ้นมาเลยนะ
นี่ให้หนึ่งตัวแล้วครับนี่
ได้ละปลา
นี่แค่ลูกมันนี่แต่แม่มันหนักหนักกว่านี้
โอ้ได้ละจับขนมมันกันนะ
นี่เดี๋ยว
อาจารย์
นี่แม่พันธุ์
โอ้
แม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์ จับเต็มมือเลย
ครับ พันปลา
จับทีละห้านิ้วเด้อนี่
อืม
นี่
นี่นะครับ ทอดเป็นตัวนี่สุดยอดครับพี่น้องแท็กแดดหนึ่งนี่ กินกับตำบักหุ่ง
เอาพี่เบ็ด
ไอ้นะเอา
เอาเลย
เอาเลย
เบ็ดหรือเปล่าเบ็ดขึ้น
โอ้
เอา
ไปนู้นหน่อยดิ เออนั่นแหละเบ็ดกูเลยแหละโอ
โอ้ยวานใส่เบ็ดกัน
้ ขางฟังมา
เพิ่นเอาเงียล่อปลาหน่อยมาแล้วก็มานี่ครับพี่น้อง ไว้หันนะไว้หันนะ
อะไรไม่ได้อะไร
น้ำเลิกบ่เนี่ย
เอ๊ะห่วย
โอ้ไม่น่าถาม
เล็กแล้วเนาะ นี่ถามนี่ถามคนนี่
ลงเอาบ่
ลงไปแค่บ้านเดียวตกสองเม็ดสองเม็ดไปแล้ว
จักเล็กบ่เล็กก็เบิ่งตาสาพอแล้ว ฟังบ่ปานใดดอกฟังมัน
เห็นบ่
ฟังอะไรมันชันลงไปเลย
หอดผืนแล้วมั้ง
ยังเราทำบุญนำมันจะคลองยังเราทางบุญเนาะ ขายปลาบ่ทางบุญ เจอแล้วเจอแล้ว
ยะตัวหนังตัวแบบนี้ดิมันกว่าตัวนี้
เออได้เวลา
แล้วงวดหน้าเอาเบ็ดมาเลย
รุ่นรุ่นนี้ครับพี่น้อง รุ่นแหครับ
เฮ้ย เรือ เต็มเลย เฮ้ย
รุ่นครับพี่น้องรุ่นครับกำลังห้าวกันมากครับ
เล่นเล่นนี่นะเล่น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 นะ
โอ
เล่นมาเล่นเล่น้อู้ยะ
เอา
โอเคขอบคุณครับโอ้
นี่ โอ
ปวดตัวบาดเนี่ย
้ น้ำตาสิไหล เห็นตัวปลา พี่
ไปไปสิบ้านให้
เออ
มันดีด้วย
เว้ย
เออคือโหดคือหายแล้วสักบุญเนาะ นี่บุญมีคือหายเถอะ
ปลาตัวน้อย เอาไปทอด
นี่แหละทอดโคตรแดดเดียวนี่
มาธรรมชาติ
ยังบอกหอยเหรอจะเจ๊กเจ้าคืองุ่มคักงุ่มเนี่ยแต่บอกหอยนั่น
เออเอาแม่บอกหอยแม่
เอาหมดเอาหมดทุกอย่าง
อืม
ก้อย
เอาอะไรมาใส่เนี่ย ใส่ดิเจ้าเจ้าอ่ะ
นั่นนี้ถังอะใส่เมียก็ใส่ถังนั่นนี้ถังอะ
ใส่ให้เจ้านั่นแหละ
อืม หวานไป
บ่ได้
กูยิงเมียบ้าน
อืมเก็บเล็กผสมน้อยไปตี
ต้มหวกเลยเรามกหวก
เมื่อยมกนี่รุ่นเนี่ย
อืม
มกหมอ
ทอดเป็นตัวนี่ก็แทบแดดนึงนี่ กินกับตำบักหุ่ง
หมาที่ไหนกัด
ผู้ใด
ปลาน้อยครับ
เฮ็ดปลาแดกครับติ
อืม
แต่ก็นิ่มดิ ดีตัวนี้ ปลาเขาบอกว่าปล่อยหรือเปล่า แต่ปลามันแพร่พันธุ์
ลูกมันลูกมัน
เอานี่ ไอเบสได้ตั้งหลายตัวนี่ไง
บรรยากาศดีครับพี่น้อง
เอานี่เอาไปแกงเขาอีกนี่
อากาศดีครับ โอ้โคตร เบ็ดคันเป็นหมื่นครับพี่น้อง เบ็ดคันเป็นหมื่นครับนี่
ฝนตกว่ะ
เออ
ตกแล้วเหรอ
ตะลิน
โอ้คือโหดจังวะนะพี่พี่คือโหดจังวะ มาสุ
จ้าเออ
มันมีดอกเจ้าของเดี๋ยวนี้ กัดกัดคนมันมีดอกเจ้าของกัน โอ้
แต่ที่ว่า ไอ้ผมบ้านก็ลูกน้ำ แค่จะว่างวันแตกเหมือนเรา
รุ่นครับพี่น้องมันรุ่นสายกระไดบ่นี่เนาะ
หน่อยโพด
บ่สายกระไดมันบ่มันบ่
พันกัน
มันบ่ไหล สายกระไดยังกับมีตอนเจอกันบ่ในถุงกัน
เป็นสายมัน
บ่สายกระไดอีกตัวหนึงมันในถุงแหม
ตัวดีก็นี่มันมีบ่
มันสั่นตัวนั้นมันสั่น
เพราะคืออะไร เบื่อแล้วเหรอ สนุกเกิน มาอีกไหมจ้าพรุ่งนี้จ้ะหึเราออกจากงานเลยมาตกปลาหากินหึหึที่เบสนี่
รอลุ้นครับพี่น้อง ว่าหันก็ได้เป็นสิบตัวเลยครับแต่ปลานิดนิ้วปลานิดหน่อยครับ มือแรง มือแรงหัวหน้าบัวกันว่าคักๆเลยครับมือแรง
ไปสะพานปลานี่ไลฟ์สดอย่างนี้ไหมเนี่ยฮะ
บ่ได้ไปเสีย
ฮะ ไปแถวสะพานปลานี่ไลฟ์สดอย่างนี้ไหมเนี่ยเงียบกิ๊บ
บ่ได้ไล่สดบ่ได้ไล่สดบ่ได้ไล่สดแต่
โอ้
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
<laughs>
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ผมมีเอาหำแน่
มีบ่
มาเด้อนี่
ต้องทำมาวานก่อนเนาะ
บ่คือ
ลงน้ำไหม
ปากคำเนาะ
อืม เก็บแต้มเก็บแต้ม
ใส่กระไดไหมอยู่บ่
แต้มไปเรื่อยครับ
โอ้ปลาอะไร
ไทยกระไดได้เด้ได้ถุงนั่นเด้ไทยกระไดไหม
แปลกว่าปลาแปลก
ที่เบสอยู่ตรงเนี้ย
เออปลาขาวปลาขาวนี่
เออนี่เด้
สมมา
นั่นใส่กระไดได้หันในถุงยางเอามาเปลี่ยนใหม่จะเจ๊ก
ปลาขาว
หวานเอาแต่ตัวน้อย
ที่เบสเมื่อกี้ที่เบส
เออนี่ สมตัวนี่
นั่นเออนั่นละมันยังมันยังลื่นดี
เออมาเปลี่ยนเนี่ย
อันไหนอ๋ออันเนี้ย
ตันเลย พอดีไหมดีมั้ง
อันนี้ตัดได้บ่กัน
เปลี่ยนใหม่รถเอาออกเปลี่ยนใหม่เลย
เนี่ย พอดีมั้ง
นี่เอาสายนี่มันยังมันยังลื่น เอาออกเอาออกให้เพิ่น
คือต่อขักเถนอสายนี่ก็ได้
ยังดอก
ได้นะปลา
อันนี้แชมเปิลก่อนครับพี่น้องมือแรงเขาว่าปลาเขาอยู่บ้านมือแรง
มันแรงมีแต่ปลาช็อกเกอร์ที่มีตัวใหญ่ที่
ปลามือแรงเขาว่า เต็ม เลยครับมือแรง ซุปเปอร์ซุปเปอร์
เอาโยนไปมั่วทั่ว
เอาไป
เก็บเก็บออก
โอ้นี่มาปลูกหมอค่ายอย่างนั้นเงินฝาก
นี่ไหนโค้ด
เอาไปเลี้ยงเผื่อใหญ่กว่านะ
มือ
น้องคุณเป็นไหนคือว่า
<laughs> จะได้กินดีวะ
เพิ่งมาผมมาแป๊บเดียว
ว่า
ผมมาก่อนแล้วเนี่ยแป๊บเดียว
เอาน้ำใส่ดิอยู่ปะน้ำอยู่
อยู่แช่น้ำแข็งอย่างเดียว หักเลย
นั่นในบ้านของเก่านั่น มันเอาเบ็ดขึ้นมือแล้วบ่
ตรงเนี้ยตรงที่เบสตกอ่ะ
เอาเบ็ดขึ้นมือแล้วบ่
หมดแล้ว เปลี่ยนสายป่ะครับ สายดีป่ะ
เดี๋ยวซ้ายนี่แม่
ตัดนี่ก็ได้นี่
มันบ่บ่ลื่นไหมสายมันบ่ลื่นไหม
ไม่ลงไม่ลง
ซ้ายมา
เอานี่ก็ได้กันสั่นเอาตัวนี้ก็ได้นี่
เอาตัวนั้นมาก็ได้
สายไม่ลงทุนสื่อสายใหม่ครบดี
อืม เอาไปเอาสายมาใส่มานี่ <laughs>
นอนไม่อิ่มอีกแล้ว
ได้ในน้ำเลย
เอาคนมันไปไกล
มัดโหลดมัดโหลดเออ
อย่าให้มันหลุดแล้วกัน
เอาดิอัง
มัดโหลดว่าถ้ามัดแต่มัดแต่มันสุดเออ
ผมงมได้แหก็ได้
นี่ตัวหนึ่งอ่ะอัง
ไปบ้านเดียวสองเม็ดตัวน้ำ
อัง
น้ำชั้น
มาแจ๊ดเก็บปลาไม่หมดนะ โอ้ได้หอยพร้อมปะ
อืม
จะไม่เห็นยังกินนี่
ไว้ละจก
ต้ม
ไม่ได้ทำอะไร
ต้ม
ไว้กันจก
ไม่ใช่เนี่ยปลาเนี่ย
ปลาครับ โอ๊ะ
ทอดหมก ตัวน้อยครับนี่
ไปไม่มีมันเอาขี้ออกเรากินได้หมด
แดดเดียว
ปลาธรรมชาติไม่ต้องเอาขี้ออกแล้ว เลย
บ่หลุดดอกพี่
ถุงยาวๆนี่ก็ได้ดอก
ปลานิลน้อยใช่ไหม
บ่หลุดดอกนะครับเนี่ย
น้ำไม่ลึก
เออบ่หยุดบ่หลุด
ไปถึงก็ตายหมดแล้วโยนใส่กระทะได้เลย
แดดพอดี
โยนใส่กระทะปุ๊บ
สวัสดีครับสุดรอ
ครับผม
จ้ะ
แม่ไปทำยูทูบบ้านกอกๆอ่ะ
เอ๊ะ หลายโพด
ติ๊กเอาเลยครับหลาย
พูดครับทีมงานหนึ่ง
ไปลุงลุงพลพิษว่าบ่พิษดี
เออ
อะไรบ่พิษก่อน
ไหน ไหนวะ
นั่นแหละถังใหญ่ที่มันนั่งอ่ะ
อ๋อ
ครับประมือวิวานแหครับ
ฝั่งนี้ได้ปลาได้กับฝั่งนู้นฝั่งนี้พี่อ๊อฟไล่ไม่ได้สักตัวเลยอ่ะ
นี่เหรอ
ได้ไหม อ๋อมันลง
ปลามันบ่ตั้งละเขาคนว่าคำมันนี่เขาปลา โอเค
ฉีกออฟเอ้ย แหมขาดแล้วครับ
จอมสีกแล้วติ
เออจอมสีกบักปอบบานกระโดดลงน้ำด้วยแม่
ทั้งคนทั้งแหแล้วน้ำกัน
ลงน้ำแม่
ออบออบบานทั้งคนทั้งแหเนี่ย
เออเวียดนามบ่ยอมบอก
นั่งละอยู่กับพี่นะ
ก็แกกินหลายเป๊กแล้วไง เออ
โอ้ยบ่ได้เปียกแล้ว
หลายขวด
ตั้งแต่มื้อเช้าตั้งแต่มื้อเช้าถ้าเจ็ดโมงเช้าเนาะ
ไม่ต้องแปลกใจทำไมบานแหไม่แตก
คันไส้ชั่วโมงเดียวได้โจมกันขึ้นรถวะโจมกันมาพี่
แต่มาสี่โมงปุ่นละข้านปุ่นละ
รุ่นครับพี่น้องรุ่นครับ
อยู่ตรงนี้เอามุมไหลไปมุม
โกโก้โกโก้เจ๊เอาไม้ออกหน่อยเดี๋ยวเสียบตูดเข้าไปอีกนะเห็นปะ
บึ้มเลย
นั่นยังมาปลานิ่นหน่อย
เอาไปเลี้ยงไหมนี่เอาไปเลี้ยงไหม
ลูกปลาพันปลาเด้อครับเด้อ
มันยังเนี่ย
ลูกปลาพันปลา
หายเบรกไงโอ้ my god
เป็นลาว
นำมาดูดิมาถ่ายเอาดิ
เอาผ้าใบมาดิ
ไปอยู่ไปอยู่
นะแจ๊ดผ้าใบอยู่ไหนเอาผ้าใบมากาง
ไม่ต้อง
กันยอมนั่งแล้วพี่บาย
ครับ
พี่ออฟเอาพี่ออฟเอาผ้าใบมากาง
เต็มเลยครับพี่น้อง
ตัดออกรถ มีบานสิเอาลำอ้อยไปอีก
เอาเต็มนี่มาดูดิเนี่ย
เอาลำอ้อยอีกลำอ้อยอีกเอาไปลำแล้วครับ ลำมาดอกไปแป๊บนึง
ลำวัน
ฟานไป
เปลี่ยนหมอง
ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อช่องพี่พี่อึกผ้ามวลครับสวัสดีครับ